ของคุณครูสุรพลสมบัติเจริญเลยนะครับ แล้วก็มีคอมเมน
ปฏิญาณว่า ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะจงสุจริต จะมีความซื่อสัตย์สุจริต ยึดมั่นอยู่ในศีลธรรม ยึดมั่น ผืนแผ่นดินไทย ผืนแผ่นดินไทย ให้คงอยู่ ให้คงอยู่
ศิราพระบริพาร มิ่งขวัญ
ชิงช้าสวรรค์ครับ สวัสดีครับ ผมภูผา
เล่าให้ฟังวัดเวียงวังดังสวรรค์
ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายมีแต่ฟางแผ่นรวงข้าวเห็นเขียวที่เกี่ยวเหน็บติดเสา เล่นเอาใจเรา สะท้อนเป็นรอยไถ เปลี่ยนรอยไถใหม่ยามเห็นรอยไถ แสนสุดจะแก้ หมดกำลังใจ แล้ว
ในฐานะที่ภาพบางภาพไม่ก็ไม่เคยเห็น นะครับ มีภาพใน
เมื่อกี้อีกรอบหนึ่งค่ะ